สวัสดีปีใหม่จีนค่ะ พี่น้องที่รัก ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะ วันนี้เป็นวันตรุษจีน เป็นวันปีใหม่เป็นวันดี แล้วก็วันนี้ก็เข้ามาคุยกัน แล้วก็เอาเลข2ตัวบนมาให้นะคะ ห่างไป2วันต้องขออภัยพี่น้องยุ่งกับทำบุญแล้วก็ เกี่ยวกับตรุษจีนนี่แหละว่าไหว้บรรพบุรุษแล้วก็เจ้าที่เนาะ คนไทยก็จริงแต่ว่าสิ่งที่ดีก็ ทำทุกอย่างนั่นแหละ แล้วก็พี่น้องที่ฝากช่วยทำบุญ เมื่อวานก็ไปจัดการให้เรียบร้อย วันนี้ก็เป็นวันดีอีกก็วันนี้ก็จะเข้าไปไหว้ ให้เป็นสิริมงคล หลายๆวัดทำบุญหลายๆวัดนะคะ พี่น้อง สนใจอยากจะร่วมทำบุญพี่น้อง VIP ก็ ทักเข้ามาได้นะแล้วก็ส่งที่อยู่มาด้วยเอ้ยไม่ใช่ส่งชื่อมาด้วยไม่ใช่ส่งเข้ามาอย่างเดียวอาจารย์ก็ไปมอบไม่ถูกแค่อธิษฐาน มันก็นิดหน่อยเท่านั้นอยากจะให้ ทำบุญมาส่งชื่อมาด้วยเนาะตามนั้นนะส่งชื่อมาด้วยอาจารย์เวลาไปเขียนนะอาจารย์จะได้เขียนลงให้มันเป็นชื่อ อาจารย์จะจดทุกคนที่ร่วมบุญเนาะแล้วก็ไปทำบุญ แสงสว่างแล้วก็ทำสังฆทานแล้วก็ที่ศาลเจ้าลงเจวัดไทยวัดจีนนะก็ท่านใดที่ไม่มีโอกาสได้ไปเพราะว่าต้องทำงานเนี้ยก็อยากจะ ทำบุญปีใหม่เนาะร่วมไปอาจารย์ก็จะเป็นสะพานบุญให้นะคะ แล้วก็จะอาจารย์จะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเลข เกี่ยวกับ มีอาจารย์ท่านหนึ่งถ้าทำเกี่ยวกับ ล้างป่าช้า ท่านให้หวยมา2งวดละ ดิฉันก็ไม่ค่อยเชื่อถือเท่าไหร่แล้วก็ท่านบอกมาเป็นให้ดิฉันเนี่ยไปเป็นสะพานบุญ ก็งวดก่อนหน้านู้นเดี๋ยว ต้องดูด้วยว่าเขาให้มาแล้วก็ให้อาจารย์บอกต่อ อาจารย์ก็ไม่ได้ทำ ก็ไม่ได้ ต่อทำเนาะเพราะว่าเราก็ให้หวยของเราอยู่แล้ว เราก็เห็นว่ามันตรงกันก็ไม่บอก ก่อนหน้านู้น หวยออก51งวดแรกที่ท่านให้อ่ะ51ท่านบอกว่าให้บอกคนที่ จะทำจะเอาเลขแล้วก็เขาให้ทำบุญ ทำบุญแล้วก็ออกแล้วยังต้องทำบุญอีก เพราะว่าเอาเงินไปช่วยมูลนิธิอะไรของเขาก็บอกเลข51ก็เข้าจริงๆพี่น้องเข้าแล้วก็ อาจารย์ก็ไม่อยากจะแบบรบกวนพี่น้องแล้วก็มาบอกแล้วก็มันเหมือนกัน อะไรล่ะเขาเรียกอะไร ให้แล้วทำบุญก่อนนะเราให้เลข แล้วก็ เราให้ถ้าถูกแล้วก็ต้องทำบุญเนี่ยมันเป็นกติกาอย่างนี้อาจารย์ก็เลยไม่ได้สนใส่ใจแล้วมางวดที่2ท่านก็บอกมาอีก ใครจะเอาเลขทำบุญ ทำบุญมาไม่ใช่บาท2บาทนะทำบุญมาให้เป็นหลักร้อยขึ้นไป ทำบุญมาเสร็จแล้วพอทำบุญมาแล้วก็ ถ้าถูกให้เล่น ท่านมั่นใจอ่ะ ท่านมั่นใจมากนะแล้วให้ตัวเดียวด้วยนะให้51ออกจริงๆแล้วก็มางวด2ท่านให้เลข23 23ต้องทำบุญมาแล้วก็แจ้งความประสงค์มาจะเอาเลขต้องทำบุญก่อนด้วยนะทำบุญก่อนแล้วก็จะเอาเลขแล้วก็ส่งเลขให้แล้วก็ทำบุญได้ต้องสัญญาว่าจะทำบุญอันนี้มันไม่ใช่บังคับนะต้องสัญญาว่าถ้าสัญญาว่าเราจะทำบุญคนเราอ่ะมันมีจิตอ่ะจิตใจเราอ่ะเราสัญญาแล้วอ่ะเราก็ต้องทำอ่ะเนาะทุกคนอ่ะ แล้วอยากได้ก็ต้องทำบุญก่อนอันนี้ก็มาแล้ว งวดที่3คือให้แค่3งวดจบ อันนี้ให้แล้ว บอกมาละ บอกมาก่อนใครจะเอาเลข ทำบุญมา ทำบุญมาแล้วก็ หวยออกก็ต้องสัญญา ถูก ต้องทำบุญอีก ต้องทำบุญ ก็เนี่ย ก็ถึงบอกวันอาจารย์ก็ บอก VIP แล้วกันใครอยากได้เลขตัวเดียว เลขตัวเดียวเขาให้เล่นหางเดียว ที่แล้วเนี่ยเขาบอกมา2-3หางเดียว อาจารย์ไม่อยากเป็นสะพานบุญไงเพราะมันหลายเรื่องหลายราวแต่งวดนี้เขาบอกมาอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เป็นห่วงนะแล้วมันก็ตรงกับ VIP ด้วยอ่ะ ตัวเดียว ทีนี้ใครอยากทุ่มใครอยากเล่นตรงกับมันตรงกับเลขอาจารย์นั่นแหละ ตัวเดียวแต่อยากได้ก็ แจ้งความประสงค์มา VIP นะแจ้งความประสงค์มาในไลน์แล้วก็ทำบุญ อาจารย์ก็จะส่งบัญชีให้เขาไปแล้วก็เป็นสะพานบุญให้อ่ะ อันนี้ก็มาบอกกันไม่ใช่เป็นไอ้นี่นะแล้วแต่ความเชื่อนะ ก็ที่แล้วเห็นแล้วก็ มันเป็นเรื่องจริง มันเป็นเรื่องจริงก็เลยไม่ไอ้นี่ดีกว่า ให้พี่น้องตัดสินใจเอา อยากได้อะไรอยากทำอะไรก็จัดการเอาเนาะทักเข้ามาวันเนี้ย ก่อนที่อาจารย์จะไป วันนี้ก็อาจารย์จะไปทำบุญพาครอบครัวไปทำบุญนะคะออกไลน์ตรงนี้แล้วก็จะไปทำบุญแล้วพี่น้องก็ทักเข้ามาในไลน์ใครอยากได้เลขงวดเนี่ยทักเข้ามาในไลน์ถ้าเป็นเลขของที่เขาบอกมานะอาจารย์ก็จะจัดการให้ จัดการให้ เพราะว่า อันนี้เป็นสะพานบุญให้ ไม่แน่ใครอาจจะรวยเป็นล้านหลายล้านก็ได้เพราะว่า เขาให้หางเดียวเองอ่ะ หางเดียวเลขเดียวแต่จะว่าอาจารย์ไม่ได้นะแต่ที่ผ่านมา2งวดซ้อนอาจารย์เห็นว่าเขาให้เลขหางเดียวเข้าจริงๆเนาะถ้าเป็น คนที่นั่นอ่ะ คนที่กล้านะ น่าจะได้เยอะอ่ะ อ่ะพี่น้องแคปตรงนี้กันดีกว่าใครอยาก อยากจะทำบุญ ซื้อของซื้อกาแฟซื้ออะไรหรืออยากเข้ามาเป็น VIP งวดนี้ก็เข้ามาได้เพราะงวดนี้เลขปัง บอกได้แค่นี้เลขปัง ขยับอันนี้ก่อนมันเข้ามาใกล้เกินไปไหม ทำให้มองไม่เห็นเลขเนาะ อ่ะตามนี้นะคะแคปนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใครอยากรวยเพราะว่าใกล้วันละใครอยากเป็นเข้ามา VIP รอบนี้ปัง รอบนี้ปังฟังเสียงแล้วกันเพราะว่าเลขมันโอ้โหมันตรงกันหลายหลายหลายอันหลายอย่างมาก แล้วก็ <laughs> เป็นเลข ไม่ต้องพูดอะไรกันพี่น้องแคปใครอยากเข้าเข้างวดนี้ งวดอื่นก็ไม่ต้องไปพูดถึงละอยากรวยปังงวดนี้งวดปีใหม่เนี่ยงวดพี่น้องทักเข้ามา อ่ะ อาจารย์ก็เอาเลข2ตัวมาให้ละ เพราะว่าเดี๋ยว นั่นพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะ เตรียมไปกับครอบครัววันนี้ก็ขอเป็น ทำบุญใครอยากทำบุญร่วมบุญก็อย่างที่บอกนั่นเข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เลข2ตัวบนนะคะพี่น้องพรุ่งนี้เอา2ตัวล่างมาให้นะอาจารย์ไม่ทันยุ่งจริงๆงวดนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค อ่ะ เลขวิ่ง วิ่งบน8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ล่าง4กับ3นะคะ โอเคเนาะ แป๊บเดียว7นาทีแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่เปลี่ยนนะอาจารย์ไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกเลขอะถ้ามั่นใจแล้วก็ทำให้อย่างเงี้ย งวดที่แล้วออก779งวดนี้จะออกอะไรก็ไม่รู้แต่ถ้าซื้อลอตเตอรี่ก็ให้เอาเลขพวกนี้ไว้หลักร้อยสักหน่อยเผื่อถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่1นะคะ อันนี้บน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หวยสูตรเนี่ยไม่ค่อยกังวลนะมันออกอยู่แล้วทำสูตรอ่ะพี่น้องจะเลือกสูตรไหนเท่านั้นเอง ตรงนี้ก็พี่น้องก็ดูเอาแคปเอานะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10บางคนก็ชอบตรงนี้ อยากจะเข้า VIP โทรเข้ามา เบอร์ที่อาจารย์ให้ 062 451 3242 นะคะเบอร์นี้นะ แล้วก็อีกเบอร์ก็ 0945985978 แล้วก็แคปเอาไว้แล้วกันมี2เบอร์บัญชีไทยพาณิชย์แล้วก็กสิกรนะคะ วันนี้ก็จะ ใครอยากได้กาแฟอยากทานกาแฟหรืออยาก เอาเป็นไปของขวัญสำหรับคนที่อวบอ้วนน้ำหนักเยอะอยากลด คนที่น้ำหนักเป็นร้อยก็ทักกันเข้ามาเนี่ยตามนี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นผลไม้ 31 ชนิดนะพี่น้อง ผลไม้สิ่งดีๆเข้าบำรุงในร่างกายทั้งนั้นไม่ใช่ทานแล้วใจสั่น ปวดหัวอะไรไม่ใช่กาแฟนิดเดียวไม่เยอะ ก็รสชาติกำลังกลมกล่อมพอดีถ้าใครต้องการขมก็ต้องเอากาแฟผงก็เป็นกาแฟบดอะไรเงี้ยใส่เติมไปได้อันนี้ดีมากเป็นยาระบายพี่น้องระบายลำไส้เราแบบที่มีอะไรตกค้างมันก็ออกหมดแล้วก็วิตามินก็วิตามินซีของอาจารย์รดาดีมากๆวิตามิน 100% 100% ไม่ต้องไปล้างไต บางอย่างที่เราได้มามันเป็นวิตามินซีครึ่งหนึ่งเป็นแป้งครึ่งหนึ่งพอเราทานไปแล้วต้องมันมีผลต่อไตอันนี้เราไม่อยากให้ทานอันนี้อีกอันหนึ่งยังไม่ได้ให้แคปได้เลยนะ ตามนั้น นั่นรีบไปป่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่างที่บอกนะ อย่างที่บอกไปแล้วใครอยากได้เลขก็ VIP อยากได้เลขก็ ทักกันเข้ามาแจ้งความประสงค์แต่ไม่ถ้าหากไม่อยากได้ก็เงียบๆสงบสงบนะไม่ต้องทักเข้ามาไม่ต้องอะไรถ้าอยากได้เป็นเลขตัวเดียวก็อย่างที่บอกอาจารย์เป็นสะพานบุญให้เลขมันจะตรงเพราะว่าเราอยากได้เลขตรงนั้นเลขตัวเดียวเราอยากมั่นใจก็ทักเข้ามา อันนี้ก็คือ3อย่าง แคปได้เลยทั้งหมดเนาะ แล้วก็พี่น้องอาจารย์ยังเหมือนเดิมนะยังเหมือนเดิมเรื่องแจกของนะแจกของขวัญ เป็นปีเสียเนี่ย อาจารย์ก็ยังแจกเหมือนเดิมนะเป็นหยกแท้ๆเนี่ย1,000 กว่าบาทเนี่ยอันหนึ่งพวงอ่ะก็ใครสั่งอะไรอาจารย์ก็จะแถมให้ก็บอกมาอยากได้นักษัตรอะไรมีอยู่ 3-4 นักษัตรแต่ว่าก็มีปีเสียนะอยากได้อะไรเป็นของขวัญก็บอกมาแล้วก็ถ้าสั่ง เป็น6กล่องขึ้นไปเนี่ยอาจารย์ก็จะลดให้ค่าขนส่ง เราก็จะลดให้กันไม่อะไรมากมายเนาะปีใหม่แล้วช่วยกันช่วยเหลือกันนะคะ วันนี้ก็ เอาแค่นี้เนาะลาไปก่อนขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงแล้วก็โชคดีวันปีใหม่วันนี้วันปีใหม่จีนเขาบอกวันนี้ให้ใส่เสื้อผ้าสีสดใส นะคะทำใจให้เบิกบานเนาะอย่าพูดเรื่องหยาบคายอย่าพูดอย่าทำให้ใจหงุดหงิดทำแต่สิ่งที่ดีเนาะสร้างแต่บุญวันนี้ก็จะสร้างบุญกันใครอยากทำบุญก็เหมือนเดิมฝากได้อยากให้อาจารย์ทำอะไรให้เป็นสะพานบุญเรื่องอะไร ก็สั่งมานะคะทำให้ได้นะคะเชื่อใจกันรักกันเหมือนเดิมเนาะ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเงินทองไหลมาไม่ได้ขาดสายเต็มไม้เต็มมือเหมือนเดิมนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ